You sniffing where you ain't ought to be, friend. Might have to take that nose.
ฉันน่ะดมกลิ่นอยู่ มันมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะเพื่อน
As the symbol glows,
เมื่อสัญลักษณ์ที่เรืองแสงพุ่งอยู่ในตัวคุณและอำนาจ
power courses through you. Authority.
หรือเอาข่มขู่แล้วกัน โอ้โห10ไม่รีนะ ไม่รี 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 โอเคปะ
Eh?
เย้
Nah.
ตัวละคร โอ้ย ตัวถล่มคนทั้งก๊อปปี้ถล่มคนทั้งไอ้นี่มาแล้ว กับอีกแค่2คน มันจะไปยากอะไร
Four.
18เลยเหรอ แต่นอนมาเลย
Something. Lads, for the love of all that is holy, I've never clapped eyes on your poor sister.
เด็กๆที่รักของ ฉันทุกอย่างศักดิ์สิทธิ์ฉันไม่เคยตบหน้าสาวน้อยผู้น่า สงสารของคุณเลย
Drop the act, hag. You was the last to see Mayrina.
วงการแม่มด คุณเป็นคนสุดท้าย
Go.
ได้โปรดได้ปล่อย
Please.
Thank goodness you're here, sweetie.
เธอ ขอบคุณพระเจ้าที่รัก
I don't know what's come over these boys.
ฉันไม่รู้ว่า เกิดอะไรขึ้นกับเด็กเหล่านั้น
Stop this! We won't ask again!
หยุด เราจะไม่ถามอีก เกิดอะไรขึ้น
Careful.
ระวัง
Don't trust a word out of her mouth.
อย่าเชื่อคำพูด จากปากของเธอ พี่สาวของเธอเป็นแม่มด
Our sister went to the hag, and we ain't seen her since.
เราไม่อยากเห็น เธอตั้งแต่เมื่อวาน
Hand over heart, I don't know their sister.
ฉันมอบหัวใจของฉัน
I will gladly help you all look for her, though.
ฉันไม่ รู้จักน้องสาวของพวกเขา
Enough.
เพียงพอที่ไหน
Where is she?
ไม่ปล่อยให้เธอทำร้ายป้าเอเทล เอเทลคุณทำอะไรกับน้องสาวของพวกเขา
Bollocks!
ปลัก
You were supposed to rush to my defense, love.
คุณควรจะปกป้องฉัน เสือที่รัก
Fat lot of good you are. Some advice?
คำแนะนำ
You ever darken my door, you'd best have that head bowed and an apology at the ready.
คุณ เคยทำที่ ประตูของฉันน่ะนะ
Bye-bye now.
Bye bye now
Bloody hells.
บ้านะ หายไปแล้ว
She just disappeared.
ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน
Ain't seen nothing like that before.
เลย
She could shoot fireworks out of her backside for all I care.
เธอมันบ้าเลือดมากเธอสามารถยิง ดอกไม้ไฟกับร่างเธ อได้หมด
The hag has Rena.
ฉันสนใจแค่ แม่มดเร เกิดอะไรขึ้น
It's our sister, Mayrina.
นั่นคือน้องสาวของเรา เมรีนาเธอมีสภาพที่
She's, well, she was in a bad way after her husband died.
แย่หลัง จากสามีเธอ
Started saying weird things, like how she was gonna bring him back.
เสียชีวิต เริ่มพูดแปลกๆ เช่น อยากให้เขากลับมา
Next thing, she's gone looking for the hag.
สิ่งต่อ ไปคือเธอไปหา
Of all the stupid things to do.
แม่มด
And we haven't seen her since.
มันโง่มาก
And no good ever came from dealing with a hag.
เรา ไม่เคยเจอตั้งแต่ตอนนั้น
None of this matters, all right?
ไม่เป็นไร หรอก
We need to get her back, and fast!
เราต้องให้เธอกลับมาได้อย่างรวดเร็ว โอเคได้ เดี๋ยวไปช่วย
Are you joking?
คุณล้อเล่นหรือเปล่า
I ain't got a clue who you are.
ฉันไม่รู้ว่าคุณ เป็นใคร
No way I'm leaving Rena to you.
ฉันไม่มีทางทิ้งเลไว้กับคุณ
But,
แต่โจ
Joel.
Not a chance. We're getting her back on our own.
ไม่มี โอกาส พวก เราน่ะต้องกลับมาด้วยตัวเอง
Now, come on.
นี่อะไรอ่ะ
A scout just reported.
เอ้ย หน่วยสอบแนนรายงาน
The goblins' leadership has been decimated.
ผู้นำของกอบบินถูกทำลาย
We might escape this place yet,
เราคง ไปจากที่นี่แล้ว
and I hear you are the one to thank.
แต่ ฉันได้ยินว่า คุณเป็นคนจัดการขอบคุณนะ
I'm grateful.
ฉันรู้สึก ขอบคุณมาก
I took a collection
ฉัน รวบรวม
from all of us. It isn't much,
จากนั้นพวก เรา
but you've earned it.
รวบรวมจากนี่คือสิ่งที่พวกเรารวบรวมมาถึงจะไม่มาก แต่คุณก็รับมันนะ คุณสามารถเก็บเหรียญของ ขอบคุ ณ
It's not enough,
มันไม่มาก เพียงพอ
but it's all we have.
แต่คือทั้งหมด ที่เรามี
Halsin will likely want to thank you too, mind.
ฮันซินก็อยากจะขอบคุณเช่นกันเขากลับมาเมื่อ
He returned just a while ago.
ครู่ที่ผ่านมา
I believe he's catching up with Kagha.
ฉันเชื่อ ว่าเขาเป็นคนไล่ล่า ไล่ทันกับกาก้า
As for us, no armies at our heels.
สำหรับพวกเราไม่มีกองทัพคอยหนุนหลังน่า
Amazing.
ทึ่งมาก
We can finally leave.
ในที่สุดพวกเราก็สามารถ ออกจากกัน
But perhaps we need not speak of farewells.
บางทีไม่จำเป็นต้องพูดถึงการ อำลา
We'll join your camp tonight to celebrate if you'll have us.
เราสามารถเข้าร่วมแคมป์ ของคุณได้เพื่อเฉลิมฉลอง ถ้าคุณมีเรา เราจะพบกันที่นั่น ลุงมีของขายไหมลุง
Thought I sensed an infernal around here.
หัวใจแห่งนรก
But you aren't from Elturel.
ฉันคิดว่าฉันสัมผัสได้ถึงขุมนรก แถวนี้นะแต่
What's your story?
Spent a good bit of time in the Hells.
ฉันน่ะนะ ดีใจที่มาจากนรก
Enlisted against my will by the archdevil Zariel.
เข้าร่วมเจตจำนงโดยฉันซาเรียหัวหน้า
Same as you, I suppose, if you're from Elturel.
ปีศาจ ฉันคิดว่าฉันเหมือนคุณ เอลูซา
The devils were delighted when your city was swallowed up.
พวกเขาเป็นปีศาจใจดี
I thought they had you for keeps.
เมืองของ คุณ
Glad you got out.
ถูกกลืนหายไปฉันโชค
I got lucky.
ดี
It looks like you did too.
ดูเหมือนคุณเองก็เช่นกัน
And
และ ดูเหมือนคุณจะทำ
you brought some infernal machinery with you.
เครื่องจักรจากนรกมาด้วยนะ อ๋อ
A little gift from Zariel.
ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากซาเรียทำให้ฉัน
Keeps me burning hot.
ร้อนรุ่ม สวัสดีค่ะยินดี ต้อนรับ
Very hot by the smell of it.
มาก
Might be burning out a
ร้อนด้วยกลิ่นของมัน
piston ring or leaking oil.
อาจจะเป็นแหวนลูกสูบหรือ น้ำมัน ที่รั่ว
Mind if I take a listen?
ถ้าฉันฟังอะนะ
Be my guest. But don't get too close or your eyes will melt shut.
ด้วยความยินดี อย่าเข้าใกล้เกินไปล่ะ ไม่งั้นมันจะอันตรายได้นะอุ้ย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 มีผู้ชายมาซบอก เดสมอนด์
Phew!
โอ้
You really are burning up.
โอ้จริงด้วยมันเผาไหม้
Whoever put that engine together tried to house metallurgized Damane valves inside a Ragnak's alloy casement.
ใครก็ตามที่ รวบรวม engine มา ต้องการมัน พยายามปิดวาล์วปีศาจ
Very risky. I might be able to help.
ฉันอาจจะช่วย ได้แต่ฉันต้องการเหล็กนรก
I'd need infernal iron and a prayer that my hammer will survive the work.
และคำอธิษฐานของค้อนของฉันจะอยู่เคียงข้างเสมอ
That thing isn't meant to operate outside of the Abyss.
สิ่งนั้น ไม่สามารถทำงาน
I'm not sure how much longer it'll keep running the way it's going.
ฉันไม่มีความมั่นใจ
Will you be able to turn down the temperature a little?
ว่าจะ เกิดขึ้นได้ อุณหภูมิลดลงได้ไหม ฉันกังวลว่า
Worried I'm going to go in for a handshake and singe someone's arm off one of these days.
ฉันจะไปกระชากใครสักคนสัก วันหนึ่ง
I'd worry about surviving the night first.
ฉัน กังวลถึงการเอาชีวิตรอดในคืน นี้
But help one, help both.
แต่
If we can cool you off, it'll stabilize your engine
ช่วงหนึ่ง ช่วงที่สองเราสามารถทำให้คุณ เย็นลงได้
and allow you to touch whomever you please.
แต่เครื่องยนต์ของคุณต้องเสถียรนะ
Hey, soldier.
เฮ้ ทหาร
I think we picked up some of that infernal iron already.
ฉันคิดว่าเราเก็บเหล็กนรก ร้อนได้แล้ว
What say you?
คุณ พูดอะไร
Should I give it to him?
ฉันควรถามเขาไหม แน่นอนดูเหมือนว่าเราจะมาทำอะไรได้บ้างมา
Please let this work.
ได้โปรดอะใช้งานซะ โอ
The weight of it.
้ น้ำหนักของมัน
And that blaze of chaos.
และ
Can't imagine this where my heart should be.
ลุกโชนของมัน วุ่นวายฉันไม่คิดว่า
Must be quite the experience.
ฉันควรอยู่ตรงนี้อะนะ ขอเวลาสักครู่ ฉันคิดว่าอย่างนั้น
Give me just a moment.
เออ เออ
And I think...
เออ ฉันคิดว่านะ ขอเวลาสักครู่
There.
นี่ทีนี้ถ้าฉัน ติดตั้งเกรงว่า
You'll have to install it, I'm afraid.
ไม่คิดว่าจะมีถุงมือ
I don't think there are thick enough gloves in all the realms to protect from that.
ที่หนาพอใน พื้นที่ที่มัน ป้องกันความร้อนได้แบบนั้นนะ ติดตั้งเองเลยเหรอ ใจเด็ดมาก
That feels
ดีจริงๆ ฉันน่ะยังคงลุ่มล้อมเหมือนนรก แต่รู้สึกน้อยลง
good. I'm still burning hot as hell's hole, but I feel less
ใช่โยเพื่อน
changeable. Cheers, mate.
Pleasure. And as for the heat,
ขอบคุณที่ พึงพอใจนะ
I haven't got any solutions now,
สำหรับความร้อน ฉันไม่รู้วิธีแก้ไขแต่ฉันไม่ยอมแพ้
but I'm not giving up.
เป็นไปได้
Could be if the combustion chamber had its own insulation,
ว่าห้อง เผาไหม้นั้นมีฉนวนของตัวเอง หรือต้องการ
or if we had some kind of enchanted coolant.
สารหล่อเย็นอะไรบางอย่าง
Find me again in Baldur's Gate.
พบกันอีกครั้งที่ประตูบัลเทิล เกต
If I'm worth my salt, I'll have figured something out by then.
ถ้าฉัน มี
Take care, Karlach.
แร่พอ
And hopefully the next time I see you,
ระวังตัวแล้วนะคาแรก
I'll have something promising to report.
หวังว่าฉันจะพบคุณที่นู่น
Pocket any infernal iron you find along the way, hmm?
ฉันจะมีบางอย่างที่สัญญา ว่าจะรายงานเมื่อพบเหล็กอินเฟอร์โน
Druids. Who uses wooden tools?
สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ แต่หน้า stream ฟุยค้างไปแล้วฟุยเลยไม่สามารถเช็ค stream อะไรได้นะ <laughs> ดีเหลือเกิน <coughs> มาดูคาแรกกัน
Damon's upgrade didn't cool me down,
การอัปเดตของเดมอน
but it did juice me up.
มันทำให้ฉันเลนลง ฉันรู้สึกดีขึ้นมาก
I don't think I've ever felt more powerful.
ฉันไม่คิดเลยว่าฉันจะรู้สึกถึงพลังได้มากขนาดนี้ ฉันจะหาเหล็กจากขุมนรกให้เพิ่มแล้วคุณจะต้องอัปเกรดเป็นครั้งที่สอง
Sooner rather than later would be good.
ไม่ ช้าหรือเร็ว ฉันรู้สึกเหมือน ถูกเผาไหม้
I feel like I'm burning serious fuel.
จริงๆนะ มันรู้สึกเหมือนเชื้อเพลิงนะ คุณไม่เป็นไรนะ
Oh, fuck yes.
โอ้
I'm ready to burn all night.
ฉันพร้อมที่จะเผาไหม้ตลอดทั้งคืน
Speaking of, I could eat a giant badger.
ฉันสามารถพูด
Is it almost time for dinner?
กินเบเจอร์ยักษ์ได้เลยนะ ขอดูญาตจูเจอรัลนะคะ ช่วยดูอีกทันซินนะคะ กลับมาที่ป่า เขาน่าจะช่วยเราเรื่องปรสิต เราควรพูดคุยกับเขา โอเค นี่คือดูอิฮันซินเนาะ จากที่คุยกับเซฟรอเมื่อกี้ก็จะมีนะ โอเค บันทึกของดูอิดคนแรก โอเค อันนี้ เอาชนะกอบลิน โอเค นี่ ช่วยเมริน่า หลังจากเธอป้าเอเทลหายตัวไป พี่ชายทั้งสองคนก็ออกไปตามหา โดยมั่นใจว่าน้องสาวเขาอยู่ตรงนั้น มีบางสิ่งบางอย่างไม่ถูกต้องที่นี่ โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตไปละกัน อ่ะ ฮันซิน มาเลยลุง เงี้ยว
Took it upon yourself to undertake the rite of thorns.
คุณ เองเพิ่งได้รับตำแหน่ง
I ought to exile you from this place.
เพื่อทำพิธีแห่งน้ำนะ ฉันควรในประเทศคุณออกไปจากที่นี่
Forever. Instead, I shall listen to the explanation that you owe me.
แต่ฉันจะฟังคำอธิบายของคุณ คุณเป็นหนี้ฉัน
I owe you nothing.
ฉันไม่ได้เป็นหนี้อะไร คุณ
Goblins swarmed us like roaches while you stumbled after the past.
กอบบินนั้นรุนแรงเหมือนแมลงสาบขนาดที่
You chose to abandon us.
สะดุด หลังเราในอดีต
I chose to protect us.
ฉันน่ะ จะต้องเลือกที่จะปกป้องพวกเรา
Silence! The rite has been ended.
เงียบ พิธีน่ะเสร็จแล้ว
I will allow you to stay,
ฉันน่ะยอมรับในการมีอยู่ของคุณ
but consider yourself a novice anew.
แต่ จงพิจารณาตัว เองใหม่อีก
You have forgotten the ways of the Druids, our place in the natural order.
ครั้ง อย่าลืม แนวทางของดู อิส สถาน ที่แห่งธรรมชาติ
You shall learn it all once again, right here.
เราได้เรียนรู้ทั้งหมดอีกมากมายถอยไปแ
Backslide,
ล้วความโกรธ
and nature's fury will crush you.
เกรี้ยวของธรรมชาติจะบดขยี้ของคุณ
As you wish, Master Halsin.
ตามที่ขอมาสเตอร์ฮันเซนไม่จำเป็นต้องรุนแรงขนาดนั้นก็ได้นะ
Misplaced, self-important concern.
วางผิดที่
She must learn to respect the balance of all things.
เรื่องที่ กังวลนั้นสำคัญต่อตนเอง เธอต้อง เรียนรู้การ
But the grove still needs her.
เคารพ ความสมดุลต่อทุกสิ่ง
You will soon see why.
ในเมื่อไม่ช้าไม่นาน
But enough of that for now.
แต่ ตอนนี้ฉันเป็นหนี้บนคุณ คุณ
I owe you my thanks.
โหเลือด เชียวลุง
The grove stands.
ป่าที่นี่
Nature prevails.
ธรรมชาติมันมีชัยอีกครั้ง
And again, I am in your debt.
ฉันเป็นหนี้ คุณ ไม่หนูเป็น หนี้ลุง
Speak to Rath.
ฉันคุยกับรั
He will reward you for your efforts.
ส เขาจะตอบแทนทุกอย่างที่พยายามทำให้คุณได้ จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
The journey to Moonrise Towers,
การเดิน ทางต่อหอคอย
and all the dangers that that entails.
มูนไรท์ทาวเวอร์อันตรายกว่าสิ่งที่ เกี่ยวข้องทั้งหมด
But that's tomorrow's problem.
ดังนั้น
Take some time for yourself tonight.
ปัญหาของ วันพรุ่งนี้ หาวัน
Rest, celebrate.
ให้ตัวเอง
Come morning,
ในค่ำคืน นี้
I'll be by your side.
พักผ่อนแล้วฉลองกับชัยชนะที่เกิดขึ้นนะ โดยอิทันซินนั้นขอบคุณเรานะคะบอกว่าทาจะตอบแทนอย่างแน่นอนสำหรับความพยายามของเรานะคะ ดูอิดคนแรกนะคะบันทึกผู้ลี้ภัยนะคะขอบคุณเราโอเคงั้นแปลว่าเหมือนกัน <coughs> โอเคแป๊บหนึ่งเราอยากจะเฮ้ยลูกแก้วลูกแก้วอีกแล้วเหรอลูกแก้วเจ็บพุงอีกแล้วลุงเจ็บพุงอ่ะโอเคป่ะ
I need a moment for the two of us.
My condition likes being ignored as little as I do.
สภาพของฉันตอน นี้เนี่ยนะถูกเมินเล็กน้อย ฉันต้องกิน
I must consume another artifact.
สิ่งประดิษฐ์อื่น
And soon.
ในไม่ช้า
You.
ขอบคุณนะ มิโรโรซากิสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะฮะ
Good gods.
ดีมากเลย
It hardly has any effect.
แทบจะ ไม่มีผลใดๆกับมิสตา
Oh, Mystra, have mercy on us all.
มีความเมตตาต่อพวกเราทุก คน
Listen, I need to speak to you, to all of you.
ฟังนะ ฉันต้องคุยกับ คุณ
It would be unconscionable of me to remain silent.
กับพวกคุณทุกคน ฉันไม่มีเหตุผลที่จะต้องเงียบอีกต่อไป มันไม่มีความจำเป็น ฉันอะนะ
I appreciate it greatly, but I can no longer keep you in the dark.
เชื่อใจ คุณ ฉัน อะนะ appreciate
You have to know who I was.
มากเลยนะ ฉันน่ะนะไม่รู้
You have to know who I really am.
ว่าเธอเป็นใคร
What I am is a walking shadow of the promise I once held.
แต่สิ่งที่ฉัน คือเงาบน ดิน ฮะ
I'm what one might call a wizard prodigy,
ฉันเป็น
who from an early age could not only control the weave, but
อัจฉริยะที่ ใครๆเรียกว่าพ่อมดอัจฉริยะอายุน้อยและสามารถควบคุมวิทย์
compose it,
ได้เท่านั้น
much like a
แต่นั้น ยังเป็นเพียงเพลงแต่งที่แต่งขึ้นมา
musician or a poet. Such was my skill that it earned me the attention of the mother of magic herself,
ทักษะของฉันนั้น ได้รับความสนใจจาก แม่มดแห่ง
the Lady of Mysteries,
เวทมนต์
the goddess Mystra.
เลดี้แห่ง ความเลือดล้างเทพมิสตา
She revealed herself to me and she became my teacher.
เธอเปิดเผยตัวกับฉัน ฉันจะกลาย
In time, she became my muse,
เป็นครูของฉันในเวลาต่อ มา
and later even my lover.
กลายเป็นคนพึงจะต่อฉันต่อมาแล้วก็กลายเป็นคนรักกัน คุณกำลังพูดว่าคุณหลงรักเทพ
Oh, yes.
โอ้เย่
We enjoyed each other's company.
เรามีความสุขต่อการอยู่ร่วมกัน
Body, mind, and soul.
ทั้งร่างกายและจิต วิญญาณ
But even so, I desired more.
ถึงอย่างนั้นฉัน ต้องการมากกว่านั้น
You see, no matter how powerful a wizard we mortals can become,
คุณเห็นแล้ว นี่ แม้ว่าเรา เป็นพ่อมดที่เก่งกาจแค่ไหน
we never scratch more than the surface of the weave.
ก็สามารถเป็น มนุษย์
Mystra keeps us in check.
ธรรมดาได้ มิสซ่าคอยตรวจสอบเรา
There are boundaries she doesn't let us cross.
ขอบเขตไม่ให้
Yet,
เราข้ามและแต่ทุกครั้งที่
every time
ฉันอยู่กับเธอ
I was with her,
ฉัน ยืนอยู่ตรงหน้าผา
I stood on the precipice,
ฉันมองไปยังสิ่ง
gazing into the wonders that lay beyond.
มหัศจรรย์ ที่อยู่ไกลออกไป
I sought to cross her boundaries.
ฉันพยายามจะข้ามเขตของเธอ คุณจะพยายามข้ามเขตเหล่านั้นไปได้ อย่างไร
I tried to convince her.
ฉันพยายามโน้มน้าวเธอ
I pouted,
ทำหน้าบึ้ง
I pleaded,
อ้อนวอน สาบาน
swore my ambition was only to serve her better.
ความทะเยอทะยานของฉัน นั่นคือ
She only smiled and told me to be contented.
การรับใช้เธอ ให้ดีเท่านั้น ดูเหมือนว่าไม่นึกเลย
Inconceivable as it seems to me now, I shared a bed with a goddess,
ว่า เราจะได้ร่วมเตียงกับเทพธิดา
and yet I wasn't satisfied.
แล้วฉันก็ไม่พอใจ ดังนั้นฉัน
So I sought to prove myself worthy to her instead.
จึงอ ยากจะพิสูจน์ คุณค่าที่ มีต่อเธอ
We come now to the crux of my folly.
ตอนนั้น ฉันมัน โง่เขลา
Shall I share the story behind it, or would you rather head straight to its sordid finale?
ฉัน แบ่งปันเรื่องราวความหลังดีๆทั้งหมด บอกฉันทั้งหมด
Very well.
ดีมาก ต่อไป
Here goes. Once upon a very long time ago, a mighty lord lived in a tower.
การละครั้ง หนึ่งหล่อผู้ยิ่งใหญ่อาศัยอยู่ ที่หอคอยแห่งหนึ่งหอคอย
A flying tower, to be precise.
นั้น สามารถ
I'll save his history for another time, but the gist of it
บิน ไปได้งั้นเหรอ ในบันทึกประวัติศาสตร์
is that he sought to usurp the goddess of magic so that he could become a god himself.
ความใน ใจเขาพยายามช่วยเทพีแห่งเวทมนต์
And he almost managed, but not quite.
แต่เขาเดิน พลาดเสียเอง
His entire empire, Netheril,
เขาเกือบจัดการได้หมดแต่มันไม่ทั้งหมด
came crashing down around him as he turned to stone.
ทั้ง อาณาจักรของเขาพังทลายลงมา
The magic that was unleashed that day was
เวทมนต์ที่ปล่อยออกมามันน่ามหัศจรรย์
phenomenal.
ราวกับความโกลาหลครั้ง ใหญ่ที่ล้าสมัย
Roiling like the prime chaos that outdates creation.
และสร้างสรรค์
Even the weave itself could not withstand the onslaught.
ฉันคิด ว่าตัวเองนะไม่สามารถต่อต้านการโจมตีได้และตกเป็นเสี่ยงๆ
Fractured and shattered, and all magic was lost to the mortal realms
และ เวทมนต์ทั้งหมด นั้น ทำให้อาณาจักรของมนุษย์
until the day
จนกระทั่ง
Mystra Returned.
มิสซานกลับมา
She restored the weave,
เธอคืน
reuniting all its scattered shards.
เธอรวบรวมทุกอย่างที่มันกระจัดกระจายเข้าด้วยกัน
Or so I thought.
จนกระทั่งฉัน
Until, in the course of my studies, I learned of a book, a
ศึกษา และเรียนอยู่ตำรา ซึ่งเป็นชิ้นส่วน ของวิก
Netherese tome in which a piece of the fractured weave had been sealed beyond her reach.
ที่ แตกหักและผนึก เกินกว่าที่เธอจะเอื้อมถึง
What if,
เกิดอะไร ขึ้น
I thought,
ฉันคิดว่าจะเป็นอย่างไรหลังจากนั้น
what if, after all this time,
คือสิ่งที่เราหายไป
I could return this lost part of herself
เธอกับเทพธิดา
to the goddess?
เหมือนน้ำที่เทลงไปในทะเล แน่นอน
I certainly thought so.
บางครั้งฉันก็คิดว่าความแข็งแกร่งของฉันน่ะ
Sometimes there is great strength to be found in symbolism.
ในสัญลักษณ์
I was certain that this deed of raw power,
ฉันไม่ แน่ใจว่าการกระทำ
draped in romance, would convince Mystra to take me by the hand and
ของฉันแ ฝงไปด้วยความ โรแมนติก โน้มน้าวจูงมือมิสตาและฉันต้อนรับสู่ดินแดนต้องห้ามแต่ฉันเข้าใจผิด
welcome me into her hitherto forbidden domains. I was mistaken. I obtained the fabled book
ฉันได้รับหนังสือ นิทาน
and took it into my study.
และการศึกษา
As for what happened next,
รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไป
here,
ที่นี่ วางมือคุณบนหัวใจของฉัน
place your hand over my heart.
ฉันจะ แสดงให้เห็น
Let me show you.
You feel the tadpole quiver
คุณรู้สึกถึงลูก
as you realize Gale is letting you in.
ออสที่อยู่ภายใต้เก ล
Into the dark. You see through Gale's eyes,
คุณมองผ่าน ดวงตา ของเกล
staring down the corridors of a dread memory.
มองไปยัง
A book
ความทรงจำอันน่าส
bound and suddenly opened.
ยดสยองหนังสือที่ถูกผูกไว้
Inside there are no pages,
ข้างใน ไม่มีกระดาษ
only a swirling mass of blackest weave that pounces.
มีเพียงผ้า และกลุ่มผ้าสีดำ
Its teeth, its claws, it's unstoppable as it digs through and becomes part of you.
ฟันของมัน กรงเล็บของมัน มันไม่หยุด มันขุด
And gods, is it ever hungry.
เจาะเข้าไป ในหัวใจ หิวโหย คุณมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร
Thankfully, the moment I absorbed the fragment wasn't enough to kill me outright.
ขอบใจ นะแต่ ฉันน่ะนะ ซึมซับ มันไม่มากเพียงพอที่จะฆ่าฉันได้ในทันทียังไงล่ะ
It was only the beginning.
ตาเหลือกแล้วกู
This Netherese blight, this
การทำลายล้างของชาว
orb, for lack of a better word, is balled up inside my chest,
เนเธอร์แลนด์ เป็นสิ่งที่
and it needs to be fed.
โลกผูกขาดน่าจะคำนี้
As long as I absorb traces of the weave from potent enough sources,
คำจุ กอกของฉัน การ ดูดซับ วีดของฉัน
it remains quiet.
มันทำให้ศักยภาพของฉัน
Were it ever to fully destabilize,
มันคงเงียบ
however.
และการสั่งคออย่างเต็มที่ก็ตาม คุณจะตาย
Rather worse, actually.
แต่มันจะ แย่กว่านั้น
I will erupt.
ฉันจะระเบิด ฮะ
I don't know the exact magnitude of the eruption, but given my studies of Netherese magic,
ฉันไม่รู้ ว่า ข้างนอก มันจะปะทุ เมื่อไหร่จากเวทมนต์ ของชาวเนเธอร์แลนด์ของ
I'd say even a fragment as small as the one I carry,
ฉัน แต่ฉันพูดได้ว่ามันเป็น เศษ เล็กน้อย
it'd level a city the size of Waterdeep.
แต่มันจะมีค่าเท่ากับเมืองของวอเตอร์ดีฟ ฉันเชื่อคุณเกล คุณน่าจะบอกฉันทันที
I know.
ฉันรู้
All of this.
ทั้งหมดนี้
It must feel like a betrayal.
มันรู้สึกเหมือนถูกหักหลัง
Say the word,
คำพูดนี้
and we'll part ways.
เราควรแยกกัน เราเดินทางมาด้วยกันไกล และเราจะเดินทางต่อไปด้วยกัน
That is a great relief.
โอ้
Oh, a great relief indeed.
ขอบคุณ ฉันน่ะโล่งใจ
You truly are a soul that steals my own.
มากจริงๆ นี่คือวิญญาณ ที่เป็นเหล็กของ
From all my new rallied heart,
ฉัน ขอบคุณมากเลยนะที่ได้รับ
I thank you.
หัวใจใหม่ของฉัน
I thank you all. I understand if you stand against me.
ฉันขอขอบคุณ แต่ถ้าฉัน
I'm humbled if you stand with me.
ต่อ ต้านฉันได้
Either way, I will do my best
ฉันตก
not to let you down.
ไม่ว่าวิธีใดก็ตาม
I stand at a precipice,
ฉันยืนอยู่ตรง หน้าผา
but if you do not give up hope, neither shall I.
แต่ถ้าคุณไม่หวังเกินไปฉันจะสู้
I'll fight. I'll resist as long as I can.
ตราบใดที่ ฉันทำได้
Now,
ในตอนนี้
even I am tired of the sound of my own voice.
ฉันเบื่อ ที่จะได้ยินเสียงของตัวเอง แต่ฉันกล้าที่จะออกมา
Let us venture forth.
To think,
ลองคิดดู
Gales had this devastating orb within himself the entire time,
แก้ว มีลูกแก้วแห่งการทำลายอยู่ในตัวตลอด เวลา
and only just mentioned it.
ที่พูดถึงมันนะ
Who'd keep a secret like that from his friends?
ใครมันจะกล้าเก็บความ
He can't trust anyone these days.
รักแบบนั้นกับเพื่อน เขาไม่ไว้ใจคุณตั้งแต่ตอนแรก มันจะดีกว่านะถ้าคุณอยู่ในค่ายสักระยะหนึ่งโอ้ที่รัก
Oh, darling, I'm hurt.
ฉันคิดว่ามีบางอย่างที่ พิเศษอะนะ
I thought we had something special.
เสร็จแล้วปุ๊บ ได้ หยิบ เอ้ย ชิบหาย เฮ้ กลับค่ายเลย โอ้ย ตาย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  สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้จริงๆ
Serve some other purpose.
แต่ว่าเราทำอะไรมันได้ไปเยอะแล้วนะ ตอนเนี้ย ลุง ลูกจะละ
Let us confer.
I shall be here in my camp for whenever thou hast need of my services. Be assured, it is not by choice. For a mere pittance of coin, I might summon the worthiest among them to
แป๊บนึงนะลุง
Fate, dost thou require a new ally? Oh, then thou must return with the proper payment.
ฉันต้องการชุบใครสักคน
This is the price of balance.
เสียไป 600เลยเหรอ
Well counted.
โอเค
I recommend keeping my
กรุณารักษาระยะห่างสักครู่นะครับ
distance for a moment.
600 โอ้ my god
By doom and dusk, I strike thy name from the archives.
โอ้ my god
Rise.
เรียกว่าหนีหัวซุกหัวซุน เออ มาแล้วหนึ่งตัว มาแล้วสองตัว มาแล้วสามตัว เอ๊ะอ่าน
The book is locked tight with no visible keyhole,
หนังสือนั้นถูกล็อก มองไม่เห็นกุญแจ
only an oval recess on the cover's mouth.
แต่ว่า มี วงรีที่ปากอยู่
You try to examine the book, but the longer you stare, the more those piercing amethyst eyes draw you in.
คุณพยายามอ่าน หนังสือแต่คุณจ้องนาน เท่าไหร่ดวงตาสีเมทริส แหลมคู่นั้นดึงดูดเข้าหาคุณใหญ่ วางแอเมทิสใส่ปากของมัน เอ้ย เออ แอทเทเลียคือใครอ่ะ เปิดหนังสือแล้วกัน ไม่มีใคร
The book's pull is irresistible.
แรงดึงดูดของหนังสือไม่อาจต้าน
You feel changed, bettered for having opened it.
คุณรู้สึกเปลี่ยนไปใน ทางที่ดีขึ้น
Suddenly you are capable of anything.
ทันใดนั้น คุณสามารถเรียนรู้ได้ทุกอย่าง
Felling mountains, darkening suns, conversing with the dead.
ปลูกเขา ดวงอาทิตย์ที่มืดมิด การสนทนากับคนตาย
Glyphs shift gently before your eyes.
การไล่เวทมนต์อย่างนุ่มนวลต่อหน้า
Words slip into your mind, onto your lips, forming words you don't understand.
คุณ คำพูดต่างๆที่ทำให้ เกิดในความคิดคุณ ริมฝีปากของคุณ
And something
สร้างความไม่เข้าใจบางอย่าง
is trying to reply.
พยายามกลับ นะถัดไป 20 โอ้ อยากจะโชคดีก็โชคดี สัญลักษณ์ต่างๆในตาของคุณบิดเบี้ยว
The symbols dart beneath your eyes, warping and twisting.
หัวของคุณ
Your head throbs, but you almost understand.
แต่คุณน่ะ เกือบที่จะเข้าใจมันแล้ว 14
The world around you is gone.
วัตถุโดยรอบของคุณ
You can only see those glyphs,
หายไปคุณสามารถไล่วนเหล่า นี้ได้
only hear those voices.
เพียงได้ยินเสียงเหล่านี้
You feel claws moving in the shadows.
รู้สึกว่ากรงเล็บที่อยู่ในเงามืด
They pull at you, dragging you closer.
เขาดึงดูดเข้าไปและลากคุณเข้าไป อ้าว โห20ไม่ไหว
The glyphs scream, searing your mind.
เวทมนต์ มันกรีดร้องในจิตใจของ คุณ
You feel lost, tossed in a sea of arcane power you can neither control nor comprehend.
คุณรู้สึกลุ่ม หลง การโยน ลงใน ผืนทะเลของคุณ
The book snaps closed.
หนังสือ ถูกปิดลง
You've seen too much.
คุณเห็นมากเกินไป
Profane knowledge is now seared inside of you you should never have known.
คุณควร รู้สึกซาบซึ้งภายในตัว คุณซึ่งคุณไม่รู้อะไรเลย